เขา กำจัดเทวดาหรือเปล่านะค่ะ จำกัดเหรอ อะไรนะ กำจัดเทวดาอ๋อเทวดาโดนตั้งคณะกรรมการสอบหมดแล้วนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะที่เข้ามาแล้วไม่พบการกระทำความผิดนี่คือโดนสอบแล้วนะคะ ค่ะ เทวดาเพ่นหนีหมด คนหล่อมาเพื่อแถลงคำสั่งเองไหมพอลลี่พี่พิมพ์ คนหล่อมาเพื่อแถลงคำสั่งเองไหมพอลลี่คำสั่ง เฮ้ยแต่ว่าอันที่จริงนะอันที่จริง ในแปลง5 ไร่อ่ะเขาหมดหน้าที่แล้วนะเหลือแค่ขึ้นสอบพยาน เออ ขึ้นสืบเนาะ ขึ้นสืบ <laughs> ก่อนเขาบอกว่าถึงดอกภาษาอันนี้ ขึ้นสืบพยานเพราะเขาก็ เป็น ผู้แจ้งความกล่าวโทษเนาะ ค่ะแต่ในเรื่องของเอกสารอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็คือมันจบตั้งแต่เขาส่งต่อให้กับชั้นพนักงานสอบสวน นะในตรงนั้น ค่ะ เพราะมีคนบิดข้อเท็จจริงใช่มันมีคนบิดข้อเท็จจริงค่ะ ในตรงนี้นะคะมันทำให้สังคมสับสนมันทำให้สังคมสับสนแล้วก็ทำ มันบิดในเรื่องของข้อเท็จจริงอาจจะบิดหรือไม่บิดแต่มันไม่เหมาะสมที่จะมานำเสนอแบบนี้อย่างคุณขึ้นไป <coughs> อัยการสั่งฟ้องแล้วคุณบอกว่าอะไรอ่ะคุณบอกว่าคุณได้รับการดูแลเป็นอย่างดีได้รับ อภิสิทธิ์เหนือกว่าคนอื่น ในเรื่องของการดูแลไม่ต้องเข้าห้องขัง ได้เข้าไปนั่งในที่ห้องรับรองตากแอร์เย็นๆนั่งล้อมวงทานข้าวกัน และ ยิ่งไปกว่านั้นคุณออกมานั่งพูดว่าได้สิทธิพิเศษในเรื่องของเงินค่าประกันตัวคุณได้จ่ายตั๋วเด็ก จ่ายตั๋วเด็กน้อยกว่าคนอื่น ครึ่งราคาอะไรประมาณนี้ค่าความเสียหายก็ไม่ได้เสียเยอะ โดยการด้อยค่าของคุณนะคืออะไรคุณบอกว่าคุณเตรียมเงินไปเป็นกระสอบ เตรียมเงินไปเป็นกระสอบเตรียมไปเป็นแต่ได้จ่ายนี้เองเหรอ ดูถูก ค่ะ เหมาะสมไหมก็ อันนี้เหมาะสมไหมเอาพูดถึงความเหมาะสมก่อนอันนี้ไม่สมควรนี่คือคุณนี่ แสดงความ โง่มากเลยอะในการนำเสนอเรื่องแบบนี้ ใช่ไหม ประเด็นนี้พอประชาชนคนทั่วไปได้เห็นแล้วอ่ะเขารู้สึก กังขารู้สึกงงรู้สึกอะไรอ้าว คนนี้ใหญ่โตมาจากไหนว่าทำไมได้สิทธิพิเศษเหนือคนอื่นเหนือใครๆอ้าวแล้วการที่มี ข้อกล่าวหาหรือ คำฟ้องในพรบป่าไม้พรบป่าสงวนโทษมันแค่นี้เองเหรอ โทษมันแค่นี้เองเหรอ ถ้างั้นคนมันก็ไม่เกรงกลัวสิ ใช่ไหม คนมันก็บ่ย่านแล้วเฮ้ยเนาะโทษซ้ำนี่เนาะปรับซ้ำนี่เนาะ อ๋อตกเท่าไหร่ อันนี้คือพูดในตามที่เขานำเสนอมาก่อนเนาะแต่ข้อเท็จจริงอันนี้เรายังไม่รู้นะและยังตัดสินไม่ได้ว่าเป็นไปอย่างที่เขาพูดหรือไม่นะคะแต่เพียงแค่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยคุณเอามานำเสนอแบบเนี้ยมันทำให้สังคมสับสน นิทานเรื่องคนขี้โม้แต่เรื่องจริงอ่ะเราไม่รู้หรอกว่าปรับเท่าไหร่ค่าประกันตัวเท่าไหร่อันนี้เรายังไม่รู้จริงๆนะ มันถึงไม่กลัวไงแล้วทีเนี้ยมันมีข้อเปรียบเทียบ ในสภาพพื้นที่เดียวกัน แต่ พื้นที่น้อยกว่าแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคำนวณว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็น20งานมันจะเท่าไหร่อะไรยังไง ใช่ไหมทุกคนก็คิดไปแล้วบวกไปแล้ว บวกลบคูณหารไปแล้วใช่ไหม ทีนี้เขามาพูดเหมือนกับว่าแค่นี้เอง สาเตรียมเงินไปละสร้อยมีกี่เส้นมีกี่เส้นนะคะก็เอาไปจำนำไว้หมดค่ะ เตี่ยกูนึกว่าค่าปรับหรือค่าความเสียหายจะเยอะนะคะนึกว่าจะต้องเสียเป็นล้านหรือค่าประกันตัวน่าจะเป็นล้านนะคะ เสียแค่นี้เองเหรอคะ คือจังหวะว่าขนหน้าแข้งไม่ร่วงค่ะแค่นี้นะคะถ้าเป็นไปได้จะไปซื้อเพิ่มค่ะจะไปทำแบบนี้เพิ่มค่ะอะไรแบบนี้นะ <laughs> ใช่ไหม ค่ะ <coughs> ใครจะกล้าช่วย ค่ะเนาะ เอาคำพูดนางมาวิเคราะห์ว่า มันเป็น เหมือนนางพูดไหมใช่หนูเอาคำพูดของในนิทานนี้มาวิเคราะห์นะคะ ค่ะแล้วก็ เกทับไปอีกเมน ค่ะแล้วก็ไม่ได้มีใครที่เขาเรียกว่าอะไรนะที่อยากจะให้ล่มจมหรืออะไรอย่างที่คนอย่างที่เขาพูดนะเขาบอกว่าอยากให้เสียเยอะใช่ไหมเพียงแค่ไม่เชื่อ เพียงแค่ไม่เชื่อในสิ่งที่คุณพูดเพราะว่าอะไรหลักฐานทุกอย่างมันอยู่ในมือคุณไง ถ้าคุณอยากให้เราเชื่อคุณก็แค่เอาแสดงออกมา ใช่ไหม เราก็จะเชื่อไง อันนี้คุณผลัก การ <laughs> ผลักใสการที่จะนำหลักฐานมาแสดงอะ ไปให้คนอื่นไปหามาไปหามาเอาห้องเป็นบ้าดิผีบ้า <laughs> หลักฐานอยู่ในมือมึง นะมึงอยากให้เชื่อมึงก็เอาออกมาก็มีการโยนเรื่องนี้นะคะให้กับ ผู้ เขาเรียกว่าอย่างไร ผู้รับผิดชอบ ใช่ล่ะ เห็นไหมครับ พับแล้วพับอีก พับแล้วพับอีกอยู่กระดาษอันนั้น เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับจำนวนนะครับ เห็นไหมครับ อ๋อ เห็นแล้วนะครับ จบนะครับ เก็บ จักอีหยัง <laughs> มึงก็โพสต์ในชุมชนไปเลย เออ ค่ะ ใช่ไหม มึงก็โพสต์ในชุมชนไปเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ ในเรื่องของ สวัสดีคนรักป่าค่ะ ตัวจริง ค่ะ ตัวจริงค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ แวบแวบแวบอีหลีค่ะ วันนี้คือมีสองคนสามคน <laughs> คนรักป่า มีคนปลอมช่องหรือเปล่า หรือว่าคนรักป่าทำเป็นหลายไอดีหรืออะไรยังไง เป็นอะไรยังไงหลายช่องเหรอคะ มันมีคนเขาบอกว่าคนรักป่านะมันมีช่อง อีกช่องหนึ่งไปคอมเมนต์หลายๆ หลายช่องแล้วทีนี้มันมีผลกระทบ ค่ะ ผมแค่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เฉยๆใช่ไหมคะ ขอบพระคุณค่ะ ที่มาแจ้งนะคะ <laughs> ขอบพระคุณที่มาแจ้งค่ะ มีคนปลอมช่องท่าน ค่ะ ตอนนี้คนรักป่าอยู่ไหนคะ อ๋อ ถามก็เด้อบาดดีนี่